ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบริษัทยินดีให้บริการต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลท่านใดคะ
อ๋อว่ามีพัสดุอะไร หลุดมาอะไรนะหลงเหลืออะไร
คุณลูกค้าทราบหมายเลขพัสดุไหมคะ
ไม่ครับ
ค่ะตรงนี้ลูกค้าสามารถแจ้งชื่อนามสกุลเพื่อทำการตรวจสอบได้นะคะ
ครับผม ชื่อกระดอง
ชื่ออะไรนะคะ
กระดอง
จ่าดอง
กระดองนะครับ
อ๋อละดองนะคะ
ไม่กระดองกระดองเต่าน่ะ กระดองคัง
อ๋อละดอย
กระดองกระดองอ่ะ
อ๋อดอนนะคะ
ครับกระดองเหมือนกระดองเต่าน่ะ
อ๋อ
กระดองคังครับผม ชื่อกระดองคัง
ค่ะ ดอง
กระดองคัง
คัน
คัง เดี๋ยวสะกดให้กอไก่ รอเรือสระอะดอเด็กออ่าง งองู คังก็ คอควายไม่หันอากาศงองู ครับ
ค่ะติดสายรอสักครู่นะคะคุณกระดองคัง
นามสกุล ครับนามสกุล หีหอมหีบหอมครับ
นามสกุลอะไรนะคะ
หีบหอมครับ
ค่ะ
อย่าไปใส่ไม้เอกนะครับมันจะเป็น
ติดสายรอสักครู่นะคะทางเราจะทำการ
หีบ่อหอมครับผม กระดองคัง หีบหอม โอเคนะครับ
ค่ะหีบหอมนะคะ
ครับผม ติดค้างยังไงเท่าไหร่ครับ
ค่ะติดสายรอสักครู่นะคะเดี๋ยวทางเราจะทำการตรวจสอบให้ค่ะ
ครับผมกระดองคำหีบบ่อหอมนะครับหีบหอมครับผม
ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ